คณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬาวุฒิสภานะครับลงพื้นที่สุพรรณบุรีครับตรวจเยี่ยมความพร้อมของทัพนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยครับ นายจำลองอนันตสุขครับสมาชิกวุฒิสภาในฐานะรองประธานและโฆษกคณะกรรมาธิการการท่องเที่ยวและการกีฬาพร้อมด้วยคณะอนุกรรมาธิการและที่ปรึกษานะครับก็ได้เดินทางไปยังศูนย์ฝึกกีฬาคนพิการแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อตรวจความพร้อมของนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยครับซึ่งขณะนี้ก็เตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ในช่วงต้นปีหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาครับ คณะกรรมาธิการได้รับฟังข้อมูลเชิงลึกจากนายอัครวิทย์จิ๋วนารายณ์นะครับผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคสองและนายไมตรีคงเรืองนายกสมาคมคนพิการ แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เกี่ยวกับความพร้อมของนักกีฬาเช่นแบดมินตันวีลแชร์บาสเกตบอลยกน้ำหนักและวีลแชร์ฟันดาบนะครับนอกจากนี้ยังได้เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจทีมกรีฑาคนพิการทางปัญญาที่ปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่ศูนย์เช่นเดียวกันครับ โดยทางด้านของนายจำลองนันทสุขเผยนะครับว่าการเดินทางมายังศูนย์ฝึกแห่งชาติเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติและองค์กรด้านกีฬาในการสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพของนักกีฬาคนพิการไทยครับให้ผลงาน ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับนานาชาตินะครับ